สวัสดีครับ พบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรามาพอรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในตอนกลางวันมีอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด แต่ว่าอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เรามาพอสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้ครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวครับ เรามาพอการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนือตอนบน อากาศเย็นในตอนเช้า ก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่าง อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ตัวครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หรือทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน